สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของตาฝันแม่นนะครับ ตาฝันแม่นเพิ่นฝันแล้วครับเพิ่นฝันแล้วเด็ดมากครับ ส่วนสิเป็นแนวทางตัวใด ตามพศมาครับเขามาฟังเบิ่งกันครับ พี่น้องเขามาแล้วอย่าลืม1ไลค์1แชร์
ฝันแม่น
ขอให้มันให้โชค ให้เข้าเด้อเรียกหวยก็ได้
ได้ยินว่าฝันแล้วติพ่อ
แต่ว่าเลขที่สิมีตัวแทรกแซงอยู่ดิ
อืม
ย่านเป็นเลขย้ายนี่สิมาแทรกแซงอยู่เดี๋ยวนี้
ยายก็ฝันบ่
ได้ ยังไม่เองไหม
โอ้ฝันเห็นยายอีกแล้วตัวนี้
โอ้ฝันเห็นยาย
อดฟันเห็นอยู่เรื่อยเนาะแต่จังได๋ ว่าซั่นแม่
โอ้ฝันเห็นกันอีก
มื้อนั้นก็บ่เว้าให้ฟังจะบอก เอ๊ะ
โอ้อายุเล่า
ฝันว่าจังไดล่ะพ่อ
มื้อนี้พ่อฝันว่าไงล่ะพ่อมื้อนี้
โอ้ยจังว่า คือฝันเลยก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะให้มันไข่แต่ว่าจักห้อยกับเสียตายบ่อยู่นี่ว่าซั่นคือ ฝันไปทั่วแต่ว่าซั่น ฝันเห็นกับมันผู้ตายไปแล้วแต่ยามใดก็ได้แล้วซั่น อัน เด็กนี่ ที่มั่นใจนี่ มีอยู่2 26กับ25
26 25
ก็ที่มั่นใจแต่ว่าหัง ย่านเด็กมาแทรกแซงจักสิเป็นจังได
ฝันได้เป็นโตเลยตัวนี้
ก็สิว่าก็มาฝันเห็นยายสองเที่ยแล้วเด้
อืม
ยายก็เอง
เรามาหาบ่พ่อ เรามาวางได้ล่ะพ่อ
ก็เราก็ไปพอเล่าพุ่นล่ะถ้าหาได้เว้ากันอยู่
แต่ว่าหั้นเป็นเห็นเล่า
หางเห็นเราอยู่วันต่อไป โอ้ย
26ก็สิบ่เป็น29นำบ่
จังมาว่าแล้วคิดว่าสิเป็น25เพิ่นที่ไหน
กันไว้ ถ้ามีสามคู่เท่านั้นตัว
คันว่าเป็น25มันสิเป็น95เลย แต่ว่าเลขเบิ่งแล้วมันบ่มีเก้าดิ เลขบ่เลขก็จังบ่ติดเก้า
โอ้
รอบนี้บ่มีเก้า
เนี่ยคิดว่าเลขสิบ่มีเก้า
อิหยัง
แม่
เจ้าจะไปหันเด้อ
เราบ่รู้
ต่อหลวมต่อหลวม
ต่ออยู่หันน่ะ อยู่ถงหันน่ะ
เราบ่รู้ โอ้
อืมเอาอย่าไปใกล้มันเถอะอืม
ต่อหลุมดิอย่างนี้
ครับ
แม่นบินเวินวานเวินวาน
เออ
มันทำไมใหญ่ๆลืมออกมา
อืม
อ๋อ
บ่พูดถือมันอัน เอาถงพุ่นออกมาหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
เป็นมั่งว่า ต่อแตกออกมาบาดนี่มันเลย
อ๋อ
อืม
เย็นเบิ่ง
ใช่ตอนบ่ตอด
ต่อได้พี่อ้ายเฮ็ดจังได๋ว่าซั่น โอ้ย
มันหยังคือเร็วแท้
โอ้ยยังบ่เคยเอาดิว่าซั่นเดียว
นั่นดิแม่มันเต็มอยู่เดียวกัน
เอาเว้าเรียงฝันก่อนต่อเฮาก่อน
เอา สายฝันต่อเฮาพ่อ
ได้ตัวใดก็พอเอาเป็นตัว
จักว่า995เนี่ยเอาไว้นำแน่เด้อ มันบ่มีเก้าหรอกเลขคิดว่า
กันกัน
เป็นตัวกันบ่พ่อ
ป้าหันยามันติดเพราะว่าฝันเห็นแต่ยาย
อืม
เลขนี่ที่ มั่นใจนี่26กับ25ยังว่า
26 25
เออ
เลขสามตัวมีบ่พอคันเลขสามตัวตัวเอาตัวใด
มีเท่านั้น
มีแต่เลขสองตัวบ่ครับ
มี2 มัน6กับ25เท่านั้น
อ๋อ
สามตัวบ่มีบ่พ่อ
สามตัวก็คือ3 3 5
35
เอออ้วนเอาเลขสามตัวตี
แม่น
ห่วยเลขสามตัวนี่จังไดน้อบาท
นี่บ่
เดี๋ยวตัวใดใส่เป็นหลักร้อย
แต่ จะเอากับคำฝันมาขึ้นนี่มัน เจ้าตัวใดละใช่ไง เอาสิซะ เลข
จ้า
คันจะเอาเลขสามตัว เอา925โลด
92
925
เออเอา925ได้ เลขสองตัวเอา26 25
26 25
เออ
ตัวกัน59บ่
อืม
95
อ่า
พี่ตามัก
เออ
ตัวกันนี่95บ่พ่อ
เออ มันเห็นตัวนี้ที่เลขนี่เห็นตัว26นี่ที่ก่อน
อืม
เลขนี่
น้อยๆแข็งๆเด้อ
95เลย
บาทนี่เอา26เอา25ให้ว่าเอาต่ำลง เอา5เอา26อย่าง เอา25เป็นตกกันไปนำ
อ๋อ
เน้น26บอกว่า
เออ26 25
ตัวเน้น
นี่จังซั่นน่ะคือบางหนึ่งหั่นแหละมันก็มาออกเลขที่บ้านอยู่นี่
อืม
อืม
มันฮอดบ่เคยเห็นเลยเลขที่บ้าน
จริงเฮียนี่
บ่รู้มันบังไว้จำใดซั่น นี่จังซี่ล่ะเด้ก็ได้
ตัวมักตัวชอบของพ่อเนี่ย26แม่นบ่ครับ
ฮะ
มักชอบ26แม่นบ่ครับ
เออแต่ว่ามั่นใจเนี่ยไม่26กับ25แต่ว่าเอา26นี่เป็นหลัก
26นี่ตัวเน้นตัวหนัก
เน้นตัวเน้น ตัวเน้นตัวหนัก
แต่ว่าสามตัวเอาไปใส่925บ่พ่อ
ก็เอา925เลย หรือสิเอา952ไปจังก็ได้
จ้า
ตัวเดียวกันนั่นละ
ความฝันนี่เล่าสู่ฟังได้พ่อ
อันคำฝันเนี่ยมันเอาแน่นอนบ่ได้หรอก
อ๋อ
เอ๊ะ
ครับ
เราบ่อยากเล่า
บ่เป็นคำฝัน
เราบ่อยากเล่า
มันสิหลาย
เออ
โอ้มันสิลายเนาะเอาบ่เป็นหยังบอกให้ตัวเลขก็ได้ว่างซั่น
อ่า
เราเคยว่าอยู่
อืม
แต่ว่าเลขคิดว่ามันสิเข้าตัวนี้ดิเลขนี่
เข้าตัวไหนพอ
ตัวใดพ่อ
สิเข้า26นี่ดิ กับ 25นี่ดิเลข
อืม
ฮะ
คิดว่าบ่มันตัวนั้นกับตัวนั้นแหละ
ครับ อืม
มาแท้บ่พ่อ
เออ แต่ว่าคำฝันนี่ มันใหญ่มาหลายคืนแล้ว
ครับ
มันใหญ่มาหลายคืนแล้วมันฝันเห็นตาซุ่มตายไปแล้วจริงๆนะ
อืม
พอถือว่าจังซั่น ก็เลยมา สรุปว่า
ฝันเห็นคนตายนี่บ่เป็นศูนย์แม่นบ่พ่อ
มันก็เป็นศูนย์แหล้วแต่เก่า
อืม
ส่วนมากมันจะเป็นศูนย์นี่ไรบ่เป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่งเท่านั้น
อืม
เลขกันซุ่มตายไปแล้ว อัน ฝันเห็นตาซุ่มตาย บ้านเนี่ยไปเบิ่ง มาเก่งใจกับหลอกมาเบิ่งหลอกแล้วเลขมันบ่ติดเก่ามันเป็นเลขออกวัน
โอ้มันบ่มีเก้า
ว่ามันเลขออกวันอาทิตย์ดิ
แม่นเลขออกวัน
แม่นบ่
เลขออกวันอาทิตย์
อาทิตย์
เออเลขออกวันอาทิตย์ เนี่ยมันวันอาทิตย์นี่มันบ่ติดเก่าไป
แต่ว่ากันไว้อยู่
เออถ้าว่ากันไว้ก็ได้คือกัน
จ้ากันไว้95ตัวหนึ่ง
เบิ่งแล้วบ่
สำนีบ่พอ
เลขนี่ตามเบิ่งแล้วนี่ คิดแล้วเลยว่ามัก26 25ได้หลายว่าซั่นก็ไปเลยไปดึงเอาล็อกมาเบิ่งซั่นดิดึงเอาล็อกมาแล้วมันมีมันติดตัวนี้ที่ส่วนมาก
อืม
โอ้
นี่
แม่นแล้ว
เอาหันมาบัดนี้พอ
มันติด26 25เลข
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเก้าบ่มี
อืม
อืม
แต่ว่าปัด
อืม
ในวัน
ฝันเห็นบ่ฝันเห็นแต่ซุ่มตายแล้วมีแต่ผู้หญิง
อืม
ฝันเห็นก็ได้
อันเห็นแต่ผู้เฒ่า
อืมขาด 29เนาะพี่น้องเฮ็ดเอาเด้อ29นะครับ
เออ ฝันเห็นแต่ผู้หญิง เนี่ย
อืม
แต่ว่าที่จริงเราน่ะอวยหัวให้เพิ่นอยู่เดะ
เออ เออ29นำเด้อพี่น้อง
26มันก็เป็น29ได้เดะ
อืม
เอาไว้หัวให้เพิ่นนำแหน่
มาพอไว้หัวจักบาทเนี่ย
อืมอวยไว้อวยไว้
แม่น
อืม
กันพลาด
9กับ6นี่มันสำคัญแท้เดะ
มันมักเฮ็ดเวียกคน
<laughs>
เก้าติเก้ากับ เพราะว่าเราเน้น26อยู่แล้วเดะ
สอง
แม่น
เอาพอบาดนี้
ลุยพัดออกมาเป็น29ไปติดติ
อืม
ออกป้องขาดโลดดิติ
เอาพี่น้อง แคปครับ
จนเขียนไว้เว้ย
ตัวมักตัวชอบของพ่อ26มันบ่ครับ
มักเลข 26อันจักแม่นอยู่ไส
ตัวมักตัวชอบของพ่อตาฝันแม่นคือ26
เอาแคปหน้าจอได้ครับ ตัวมักตัวชอบของตา26 สามตัวก็ 925
เออ 26 25ได้แต่ตัวมัก
นะครับ
แต่ว่าตัวเบียดตัว แทรกแซงนี่ อาจมันจะมีเข้าก็ได้เพราะว่ามันฝันเหมือนตะซุ่มตายแล้ว
เออ โมแน่แล้วไม่ไผหูเนาะพอเนาะ
เอามา
อืม
ใส่ไว้ก็ได้คือกันไปแต่แนม
ครับใบทัดแนมเนาะ ตัวมากตัวชอบคือ26
นี่ละนี่ใช่อะไร
ครับ
ไปให้ครับพ่อ
ครับเป็นแนวทางตาฝันแม่นนะครับ พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ 925 ตัวมักตัวชอบคือ26นะครับ พี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกระพานนะครับถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ